คือคุณหมอนี่มีประสบการณ์ด้านการรณรงค์
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องเมาไม่ขับที่คุณหมอทำมาอย่างยาวนาน สามสิบ ปีใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ มันต้องมี story
อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
โอ้ยนี่ คุณหนิง ตอนที่เรารณรงค์เมาไม่ขับเนี่ยนะใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะ
ตอนนั้นตอนแรกๆใช่ไหมคะค่ะ
ตอนตอนแรกๆอ่าเพราะว่าทำไมรู้ไหมพอเราไปพูดที่ไหนเนี่ย คนก็หัวเราะ บอกคุณหมอคนไทยกินเหล้ากันทั้งประเทศ เขาจะมาเห็นด้วยกับคุณหมอได้ยังไง
อ๋อตอนนั้นนะอ๋อ
แต่ตอนนั้นเนี่ย นะครับคล้ายๆอย่างนี้เลย ถ้านึกไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้คุณหนิงทันหรือเปล่ามีดาราคนหนึ่ง ตอนนั้นกำลังรุ่งโรจน์เลยเป็นดาราทีวีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ชื่อคุณคริส คริสโตเฟอร์เบญจกุล
อ๋อ อาจำได้ค่ะจำได้
จำได้ไหม อ่า แล้วคุณคริสโตเฟอร์เนี่ย อยู่ในรถ
ค่ะ
ขับรถไปรู้สึกไม่ได้ขับเองอะนั่งอยู่ในรถเห็นคนโดนรถชน
ค่ะ
ก็
พลเมืองดีนะตอนนั้นน่ะ
จิตใจดีอะ ลงไปช่วย
ใช่
โดนคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยชน กระเด็นเอาหัวเนี่ยไปชนเอาเสาไฟ
ใช่ตอนนั้นแบบ
กลายเป็นเจ้าชายนิทราไปอยู่พักหนึ่ง
ชีวิตเปลี่ยนเลยอะ
เปลี่ยนเลยฮะ
จากแบบคนกำลังดังอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ไง พอตอนนั้นเนี่ยเนี่ยเราก็ไปติดต่อครอบครัวเหมือนกัน
อืมอืม
เผอิญคุณพ่อคุณแม่ของคุณคริสเนี่ย
ค่ะ
เป็นฝรั่ง
อืม
เขาคิดว่าเฮ้ยเนี่ยลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยก็เอาให้ไปเราก็เลยได้ตรงนั้นนะเอามาบอกสังคมเห็นไหมเป็นเป็น
อืม มันเป็นอุทาหรณ์ใช่ไหมคะ
story เป็น ว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เมาแล้วไอ้มอเตอร์ไซค์คันนั้นดันเมาอีก
โอ้โฮ
เห็นไหมเนี่ยก็เป็น story แรกๆคล้ายๆกันอ่ะ
อา
แล้วก็ค่อยๆทำตรงนั้นมาแล้วคุณคริสก็อยู่กับมูลนิธิเมาไม่ขับ
ค่ะ
นะเราก็ช่วยแล้วก็เอาคุณคริสเนี่ยออกมาทีแรกเนี่ยคุณคริสเนี่ยเกือบหมดหวังแล้วนะ
อืม
จริง
หมดหวังที่จะฟื้นเหรอคะค่ะ
ใช่แต่เนื่องเนื่องด้วยความดีที่คุณคริสทำเนี่ย
ค่ะ
ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในช่วงนั้นรับคุณคริสเนี่ยมาเป็นคนไข้
ค่ะ อ
ในื
ม
ในในพระราชธรรม
พระบรมราชู อืมค่ะ
แล้วก็บอกหมอว่าทำทุกอย่าง
ช่วยเหลือเต็มที่
เต็มที่คือไม่ค่าใช้จงใช้จ่ายนี่ไม่ต้องมาคิดอะ
จนคุณคริสแบบฟื้นมาได้นะคะค่ะ
ค่อยๆฟื้น ผมยังจำได้เลยพอตอนคุณคริสค่อยๆฟื้นเนี่ยคุณคริสเนี่ยอยากออกทีวีเราก็เลยได้คุณคริสมาเป็นพรีเซนเตอร์
อืม อืมเพื่อนี่เพื่อบอกเล่าว่านี่คือเหยื่อ
ใช่ ถูกต้อง
ของคนที่เมาแล้วขับเลยนะคะคุณหมอ
ถูกต้องเลย story คล้ายๆกัน
แล้วมันมันแบบสะเทือนใจมาก
โอ้แล้วมันสะเทือนมากตอนนั้นคนก็เริ่มรู้หันมามองเฮ้ยเรื่องเมาแล้วไปขับนี่มันก่อให้เกิดผลเสียขนาดนี้เลยนะแล้วเกิดกับดาราด้วยอ่ะ
ใช่ อืม อืมอืม
ก็เริ่มมีคนสนใจทำปลาแล้วก็ลนลงมาเดี๋ยวนี้คุณคริสก็ยังอยู่กับมูลนิธิ
อา
นะครับแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ
จากการที่ได้ออกมาทำกิจกรรม
อากับทางมูลนิธิด้วยนะคะรณรงค์ไปยังที่ต่างๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องก็ก็ก็ประสบความพอสมควร
ค่ะ
จะถามว่าเฮ้ยแล้วมัน พอใจยังยังไม่พอใจ
สามสิบ ปีเนี่ยนะคะ
ยังฮะเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรา ศึกษาเรื่องนี้ใหม่ๆเนี่ยเชื่อไหมคุณหนิงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากการเมา
อืม
ตอนเนี้ยทำมาสามสิบปีนะ
ค่ะ
มันลดลงมาเหลือประมาณสักเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าลดเยอะแต่ยังเยอะอยู่
หายไปครึ่งหนึ่ง อย่างเยอะอย่างเยอะ
ยังเยอะอยู่
แต่
ค่ะ
เรื่องอื่นนะ
อืม
การใช้โทรศัพท์
ขณะขับรถ
ความเร็ว
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะไอ้ขับรถย้อนสอนขับรถฝ่าไฟแดงซึ่งมีให้เห็นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันยังมีตั้งหลายเรื่องครับเนี่ยม้าลายก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ใช่
นะการสวมหมวกกันน็อกเพื่อจะป้องกันก็ยัง
ค่ะ
ยังได้ยังมีอีกหลายเรื่องอ่ะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยบนถนนมันไม่ใช่แค่เรื่อง
ที่ต้องทำ เมาแล้วขับอย่างเดียว
เมาแล้วขับ หรือแม้แต่เรื่องข้ามทางม้าลายอย่างเดียว
ใช่
มันมีหลายเรื่องมากนะคะ
โอ้โห มันมันไม่เหมือนโควิดนะ
ค่ะ
โควิดมันมีตัว <laughs> คือไอ้เจ้าตัวโควิดเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อันเนี้ยสาเหตุเนี่ยมันร้อยแปดพันเก้า
เยอะมากค่ะ
คุณหนิง
มันหลายมิติมาก แต่ทีนี้ แต่คุณหมอได้ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมสามสิบปีที่ผ่านมา ถ้ามองในแง่ดีเราเห็นความเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ที่เห็นชัดๆเนี่ยนะครับผมเห็นว่าคนไทยเริ่มมี จิตในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนเพิ่มขึ้นแต่
อืม อืม
มันมีแต่นะแต่ถามว่าแล้วมันเปลี่ยนพฤติกรรมหรือยัง
อืม อืม
น้อย
เพราะว่า
เพราะมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นี่เรากำลังพูดถึง เราทำกับมนุษย์นะ
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยคุณหนิงชอบอะไร ชอบความตื่นเต้นไหม
อืม ชอบ
อ่าเห็นไหม
ชอบค่ะ
ชอบอะไรที่มันเสี่ยงๆไหม
ชอบอยู่ค่ะเออ
อ่ะ เขาถึงได้มีกฎมีอะไรว่าอย่างนี้ทำไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้ถูกไหม
อืมอืม อืม
ในต่างประเทศเนี่ยไอ้กฎระเบียบพวกนี้พอออกมา มัน work
ค่ะ
เพราะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าการบังคับใช้ ให้เป็นไปตามกฎเนี่ยเขาทำได้
อ๋อ
ทีนี้ มาถึงบ้านเรา
ค่ะ
นี่ยังเป็นจุดอ่อนนะ
ค่ะ
ที่ทำให้เรื่องที่เราทำเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรไม่เหมือนโควิด
อืม อืมอืม
<laughs> อย่างโควิดนี่เราดีเป็นเรียกว่าหนึ่งในสามของโลกเลยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าคนไทยไม่มีจิตสำนึกนะ
คือโควิดทุกคนพร้อมใจกันนะคะคุณหมอ
ถูกต้อง
ค่ะ
นี่ไงทุก
อ่าคำว่าพร้อมใจ
คำนี้เลย พร้อมใจกัน
แต่เรื่องเนี้ย
ไม่พร้อมใจ
ไม่ไม่พร้อมใจ
ทำไมเพราะว่า คนยัง เยอะอยู่ว่าเฮ้ยพอเกิดขึ้นโอ้ไอ้นั่นโชคร้าย
อืม
นั่นถือคราวของเขา
อ๋อ
ว่า โควิดไม่ใช่นะเขาตั้งแต่เฮ้ยไอ้นั่นไปไหนมา
ค่ะ อ่า
เฮ้ยไอ้นี่มันไปกินเหล้าตรงนั้นมันเข้าไปในสถานที่ที่ไม่ควรไปมันไปเสี่ยงแล้วมันเอาตัวมา เสี่ยงให้เราแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกัน
เออต้องป้องกัน
อ่า
นะก็ออกมาเป็นสามอย่าง
ค่ะ
ใส่หน้ากากอยู่ห่างๆล้างมือเรายังท่องกันได้เลยแต่บนท้องถนนน่ะ
ค่ะ ค่ะล้างมือ ค่ะ อืม
เรา เราให้เขาทำอะไรบ้าง
อืม
ที่เป็น พร้อมใจกันอย่างนี้เอา
อืม
เอาแค่หมวกกันน็อกก่อน
ค่ะ
มีกฎหมายมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะ
กฎหมายบ้านเราก็ถือว่าแข็งเข้มแข็งพอสมควรทันสมัยนะคะ
ทันสมัย แล้วมีมานานแล้วด้วยแต่ไปดูนะครับคุณหญิง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้คนที่อยู่บนท้องถนนใส่หมวกกันน็อกยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
<laughs> แล้วใส่เพราะอะไรคะ ใส่เพราะกลัวตำรวจจับ
อ่าแต่ไอเนี่ย
เออ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่นะ
ใส่
แต่ไม่ใส่หมวกกันน็อก ผมว่า
ห่วงจะติดโควิดมากกว่า
เออ
แต่ไม่ห่วงว่าถ้ามอเตอร์ไซค์ล้มหัวฟาดพื้นจะเป็นอะไรไป
ใช่ผมเคยไปถามเลยนะคุณหญิงเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าหมอมันคนละเรื่องกัน
อืม
อ่ะผมก็ถามอ้าวทำไมอ่ะ
อืม
บอกไอเนี่ยนะไม่ได้หรอกมันมีเชื้อ
ค่ะ
เดี๋ยวมันมาติดเราแล้วเราต้องป้องกันแล้วผมบอกเอ้า
เออ แล้วหมวกอะ
ก็หมวกกันน็อกอะเวลาคุณไปไอ้ล้มลงไปอะไอ้นี่ช่วยไหมบอกไม่ช่วยหรอก
ค่ะ ค่ะ เออ
เอาหมวกช่วยไหมช่วยเอาแล้วทำไมไม่ใส่
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้ไอ้นั่นน่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตานั่น
อ๋อเหรอคะ
อ้าว
คือมองว่าโชคร้ายอาจจะแบบล้มหัวฟาดพื้น
โควิดไม่เกี่ยวกับโชคฮะ โควิดมีที่มาที่ไป แต่อุบัติเหตุนะคุณอันนี้คุณหนิงไปถามได้เลย
ค่ะ
ทำไมคุณขับรถย้อนสอนล่ะทำไมคุณฝ่าไฟแดง
อ่าฮะ
ก็ผมก็ทำอย่างนี้อยู่
อ่า
เกือบทุกวันทำไมเมาแล้วยังขับก็เตือนอย่างนี้เอ้าไม่กลัวเกิดอุบัติเหตุเหรอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่กลัวตายเหรอกลัวทำไมจะไม่กลัวตายคนไทยกลัวตายจะตาย
อ่า ค่ะ
แต่มันคงไม่เกิดกับผมหรอก
ใช่คุณหมอคำนี้เลย
มันคงไม่เกิดกับผมแต่โควิดที่เกิดแง่แง่
ใช่
เกิดแง่แง่ไม่ได้เราต้องทำทุกอย่างพกแอลกอฮอล์ ทำทุกอย่าง
คนทำงานรณรงค์งงเลยค่ะ
อ่า
งงเลยค่ะ เจอคำตอบอย่างนี้
เห็นไหม
ค่ะ
แต่เป็นจริงไหมล่ะคุณหนิง
ค่ะ
ว่าลองไปถามเลยว่าเฮ้ยไม่กลัวเหรอคนไม่ใส่หมวก ไม่กลัวตายอ้าวแล้วทำไมไม่ใส่มันคงไม่เกิดก็ทำมาอย่างนี้ทุกวัน
อืม อืม
ถามต่อนะคุณหนิง
ค่ะ
แล้วถ้ามันเกิดล่ะ
อืม
ถ้ามันเกิดอ๋อวันนั้นก็ถือว่าถึงคราวแล้ว
โชคร้ายไป
ถึงคราวคือมันมีคำตอบให้
อ๋อ คือมองเป็นเรื่องของโชคชะตา
เวรกรรม
เวรกรรม เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
แต่
มากกว่าพฤติกรรมของตัวเอง
ถูกต้อง คำนี้ดีมาก
ค่ะ
มองเป็นเรื่องของเวรกรรมไม่ใช่เรื่องของพฤติกรรม
ค่ะ
แต่โควิดเรามองว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรม
พฤติกรรม อืม
เห็นไหม
ใช่ใช่
นี่ไงเพราะนั้นพอบอกว่าเฮ้ยเราเสร็จแน่
ค่ะ
นี่คือกลัวตายนะ
อืม
แต่บนท้องถนนไม่เสร็จอะ แต่ถ้าถ้าโดนอะก็รับได้ไง
รับได้เพราะว่านี่คือความโชคร้าย
ถึงถึงเขาเรียกอะไรนะ
ถึงคราว
ถึง เออ
ถึงคราว
เนี่ย มันเป็นอะไรที่ แต่ถ้าไปถามอย่างนี้ทั่วไปเขาไม่รับนะ เขาจะไม่ยอมรับคนไทยจะไม่ยอมรับอุ้ยผมไม่เชื่อหรอก
อืม อืม
นะอุ้ยเรื่องหวยเรื่องอะไรนี่อู้เรื่องไร้สาระแต่พอจะออกปุ๊บวันนี้เมื่อคืนฝันอะไรยังไงยังไงคือ
คือมันก็เป็นความยากของของคนทำงานเหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณหมอคะเราคุยกันเพลินมากเหลือเวลาอีกสามนาที <laughs> แหมคุณผู้ชมคือคุณหมอเนี่ยทำงานมาสามสิบปีอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องให้เราได้
ครับ
ได้เรียนรู้หลายอย่างมากแต่ว่าเอาล่ะ ในช่วงสุดท้ายค่ะคุณหมอการทำงานต่อไปหลังจากนี้จากประสบการณ์ของคุณหมอในการที่จะรณรงค์เรื่องการความปลอดภัยของคนบนท้องถนนเนี่ย
ครับ อ่ะ ครับ
คุณหมอจะทำงานตรงนี้ยังไงต่อไป
เดี๋ยวนี้ ผมรู้แล้วว่าใช้เครื่องมือแบบเดิมอ่ะไม่ได้ผล
อืม
จะเอาเจ้าหน้าที่ไปนั่งจับ หรือว่าเราจะไปพูดรณรงค์แค่นั้นไม่พอละ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ มันดันมีเครื่องมือใหม่เข้ามา
ค่ะ
แต่เรายังไม่ได้ใช้มันอย่างจริงจัง
ค่ะ
เครื่องมือใหม่นั่นคือเทคโนโลยี
อ่า
กับโซเชียลมีเดีย
อ๋อ
คุณหนิง
ค่ะ
เสี่ยเบลลี่นี่ตายเพราะตำรวจหรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะ ตายเพราะโซเชียลค่ะ <laughs> ค่ะ
นักฟุตบอลที่เมาแล้วไปขับไปชนคนตาย
ค่ะ
ตายเพราะ
โซเชียล
ออกจากงานเลยนะนั่นน่ะ
ใช
โดนให้ออกจากงานเลยนะ
่ ใช่
ถ้าไม่มีโซเชียลไม่มีเทคโนโลยีในการ
ค่ะ
บันทึกหลักฐาน
ค่ะ
เราไม่สามารถทำอะไรพวกนี้ได้เลย
คือคุณหมอกำลังจะบอกว่ามาตรการทางสังคม
ถูกต้องครับ
ที่จะกดดันตรงนี้
ถูกต้อง
อาจจะได้ผลดีกว่ากฎหมายของบ้านเรานะเฉพาะบ้านเรา
แน่นอนเฉพาะบ้านเราดิ
ของเฉพาะบ้านเรา
เพราะเพราะว่าคุณหนิงจะไปติดสินบนโซเชียลตรงไหนอ่ะผมถาม
โอ้ยไม่ได้เลย
คอร์รัปชันได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะเพราะไม่มีหลักฐาน
ไม่ได้ มีมีอิทธิพล ยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีอิทธิพลนะ
ค่ะ
ไปขึ้นโซเชียลนะ
อืม
ยิ่ง ยิ่งตายเร็ว
หนักเลยค่ะโดนโดนเหยียบหนักเลยค่ะ
ยิ่งไป แล้วไปต่อล้อต่อเถียงนะเดี๋ยวทัวร์ลงก็เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับเราต้องหันมาใช้เรื่องของสังคม
ค่ะ
โซเชียลกับเทคโนโลยีในการบันทึกหลักฐานให้เป็นประโยชน์ให้ได้ในอนาคต
อืม
กฎหมายต่อไปในอนาคตที่เราจะต้องพยายามทำนะ
ค่ะ
คือกฎหมายที่บอกว่าต่อไปถ้าคุณถ่ายได้คนทำผิดบนท้องถนนเนี่ยแล้วส่งมาให้ตำรวจจัดการได้นะ
อืม
คุณต้องได้รางวัล
อืม
สมมุติว่าปรับ สมมุติว่ามีถ่ายคน ฝ่าไฟแดง
ค่ะ
แล้วส่งไปตำรวจเรียกมาปรับได้สมมติเนี่ยนะ
ค่ะ
ห้าพันอาจจะต้องเขียนตรงไหนว่า
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับไป
ได้ส่วนแบ่งด้วยรางวัลนำจับ
โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นะ
อืม
ยัง
รับรอง
รับรอง
ค่ะนี่คืออาวุธชิ้นใหม่นะคะคุณหมออาวุธชิ้นใหม่อ่า
นี่อาวุธใช่ไหมแต่จะใช้ไหม สังคมถ้าไม่สนใจมันก็จะไม่ได้ผล
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นต้องพร้อมใจ
ใช่ต้องพร้อมใจ
ช่วยกันตรงนี้ค่ะแม้วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงถ้ามีโอกาสคงจะได้มาคุยกันจากประสบการณ์การทำงานของคุณหมอนะคะ
เห็นอะไรที่ไม่ดีบนท้องถนนนะ
ค่ะ
อย่าอยู่เฉย
ค่ะ
อย่าปล่อยให้คนผิดบนท้องถนนลอยนวลใช้คำนี้
อืมอ่านะคะ
ส่งเข้าไปเลยครับทุกคนมีโซเชียลทุกคนเป็นสื่อ
ใช่ ใช่ใช้ประโยชน์จากโซเชียลค่ะนะคะ
ใช้ประโยชน์ ครับ